ในถ้ำสิงโต พวกศัตรูเห็นดาเนียลอธิษฐานอยู่ ก็รีบไปทูลกษัตริย์ดาริอัส ฝ่าพระบาททรงออกกฎหมายว่า ถ้าผู้ใดอธิษฐานต่อพระเจ้าอื่นนอกเหนือจากฝ่าพระบาท จะต้องถูกโยนให้สิงโตกินมิใช่หรือพะยะค่ะ พระราชาตรัสว่าใช่แล้ว แล้วก็ไม่มีใครจะมาแก้ไขกฎหมายของกษัตริย์แห่งมีเดียและเปอร์เซียได้หรือได้ด้วย พวกนั้นจึงรีบทูลว่าก็ดาเนียลยังไงล่ะฝ่าพระบาท เขาละเมิดกฎหมายของพระองค์และคุกเข่าอธิษฐานต่อพระเจ้าของเขาทุกวันเลย ดาริอัสเสียพระทัยมาก พระองค์ชื่นชอบดาเนียล และไม่ได้ตั้งพระทัยจะลงโทษเขาที่อธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งอิสราเอล ดาริอัสจึงหาวิธีช่วยดาเนียล แต่พวกเจ้าเมืองก็ค้านว่า ฝ่าพระบาทจะเปลี่ยนแปลงกฎหมายเพียงเพื่อดาเนียลคนเดียวไม่ได้ ดาเนียลจึงถูกจับตัวไป ดาริอัสตรัสกับเขาว่าดาเนียล เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าของท่านจะทรงคุ้มครองท่านได้ แล้วพวกทหารจับดาเนียลผู้ชราโยนเข้าไปในถ้ำสิงโต และปิดประตูถ้ำเสีย ดาริอัสทรงเป็นห่วงดาเนียลจนไม่อาจเสวยหรือบรรทมได้ รุ่งเช้าพระองค์รีบไปที่ถ้ำและร้องเรียก ดาเนียลผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ พระเจ้าของท่านคุ้มครองท่านจากเหล่าสิงโตนั้นหรือเปล่า ดาริอัสทรงดีใจมากที่ได้ยินเสียงดาเนียลตอบ ข้าพระองค์ยังสบายดีฝ่าพระบาท พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์มาปิดปากสิงโต ข้าพระองค์ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน ดาริอัสทรงดีใจมากที่ได้ยินเสียงดาเนียลตอบ ดาริอัสจึงทรงตะโกนสั่ง อัศจรรย์จริงๆ เอ้าเจ้าพวกชาติชั่ว เอาเขาออกมาเร็วๆ ดาริอัสทรงกริ้วพวกที่ทำให้ดาเนียลเดือดร้อน จึงสั่งให้โยนพวกนั้นเข้าไปในถ้ำสิงโตพร้อมทั้งครอบครัว สิงโตก็ฉีกเนื้อพวกเขากินเรียบ